สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ผมจะพาพี่น้องมา อัปเดตดู น้ำหมักมะกรูดนะครับ ที่คราวที่แล้วผมเหลือไว้นะครับ มาดูสภาพเขาตอนนี้จะเป็นยังไง นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ในน้ำหมัก มันจะมีฟองเห็นไหมมันจะมีแบบว่า เป็นฟองฟอง ถ้าใครทำน้ำหมักเลยได้แบบนี้ ให้ยกนิ้วได้เลยครับว่านี่คือคุณได้น้ำหมักที่ สุดยอดนะครับ เพราะเขาจะเกิดจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ จะได้จุลินทรีย์ที่ดีนะครับ น้ำ นะฮะ พอเขาเกิดจุลินทรีย์อย่างนี้แล้วมันเป็นหัวเชื้อได้แล้วครับพี่น้อง ในการทำน้ำหมักครั้งต่อไป นะครับ ก็ ใช้ส่วนที่เหลืออันนี้ ซึ่งเขาจะเป็นหัวเชื้อ อย่างดีเลยครับพี่น้อง ในครั้งต่อไปถ้าเกิดว่า เราจะทำน้ำหมักมะกรูดนะครับ มันจะได้เร็วมาก เพราะว่า หัวเชื้อเขามีอยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญ พอได้หัวเชื้อแบบนี้แล้ว ผมจะทิ้งไว้ให้นานที่สุด นะครับ ทิ้งไว้นานที่สุดเพื่อที่จะได้หัวเชื้อที่แข็งแรงนะครับ หัวเชื้อในนี้มันจะประกอบไปด้วยจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ก็จะมีหลายชนิดนะครับ มันจะมีทั้งชนิดที่เป็นยีสต์ เป็นรา เป็น โปรโตซัว เป็น แบคทีเรียนะครับ อันนี้เป็นฟองพี่น้องเห็นไหมครับ ยิ่งหมักนานนะครับ ยิ่งหมักนานอายุของเขา อายุของจุลินทรีย์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ที่ผมกล่าวมาทั้งหมด พูดตามประสบการณ์นะครับ พอยิ่งหมักนะครับ ยิ่งหมัก ยิ่งทิ้งไว้นานนะครับ น้ำเขาจะใส น้ำที่เราหมักเนี่ยมันจะใส ครับ แล้วจุลินทรีย์ ส่วนที่เป็นยีสต์ ส่วนที่เป็นราสองชนิดนี้ เขาจะตายไปก่อนนะครับ ที่เขาจะพัฒนาขึ้นมาเพิ่มจากนั้นก็คือ ตระกูลแบคทีเรียทั้งหลายนะครับ ทำไมยีสต์ราก็ถึงได้หมดไปก่อนนะครับ คือช่วงแรกที่ผมหมักผมจะใช้น้ำตาล พี่น้องจำได้ไหมครับ ผมจะใช้น้ำตาลในการหมักนะครับ น้ำตาลแป้งน้ำตาลของหวาน คืออาหารของยีสต์และจุลินทรีย์ ประเภทนี้อย่างเช่นยีสต์รานะครับสองชนิดนี้ เป็นหลักนะครับ ในครั้งแรกๆเนี่ยเราจะต้องทำให้ได้พวกนี้ก่อนเพื่อที่ว่า จะช่วยในกระบวนการหมักให้เร็วนะครับ แต่ ผมจะทิ้งไว้ให้นานเพื่อที่ว่าให้ยีสต์ราเขา หมดไปนะครับให้เหลือน้อยที่สุด แต่ว่าให้มันเหลืออย่างอื่นอย่างเช่น แบคทีเรียนะครับแบคทีเรีย อาหาร เขาจะต่างไปจากยีสต์กับรานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแบคทีเรียอาหารของเขาก็จะเป็น ธาตุอาหารนะครับพี่น้องเนี่ยอย่างเงี้ย พอยีสต์กับราเขากินแป้งไปหมดแล้วแต่จริงๆก็อยู่ด้วยกันได้นะครับก็เกื้อกูลกันนะครับเขาเกื้อกูลกันแต่ว่า ธรรมชาติของแบคทีเรีย เขาจะกินอาหารก็คือ ธาตุอาหารเป็นหลักนะครับ ในนี้ก็ยังมียีสต์มีราอยู่นะครับเพราะว่าเขายังมีฟองยังมี เขาเรียกว่า เป็นแก๊สอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขวดให้พี่น้อง ผมหมักด้วยขวดน้ำดื่ม พี่น้องได้ยินไหมครับเสียงยังมี เสียง แก๊สอยู่นะฮะเห็นฟองๆไหมครับนั่นน่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะพัฒนากลายมาเป็นแบคทีเรียที่สมบูรณ์นะครับซึ่งอันนั้นแหละ ที่ผมต้องการนะครับเพราะว่า ในการหมักครั้งต่อไป ผมจะใช้ แบคทีเรียในการหมัก นะครับ แบคทีเรียในการหมักแล้วก็จะไม่ใช้น้ำตาล <coughs> จะไม่ใช้น้ำตาลเป็นหลักเพราะว่า พอผมได้แบคทีเรียแล้วเนี่ย ตัวแบคทีเรียผมรู้ว่าเขาจะใช้ธาตุอาหารเป็นหลักนะครับเป็นอาหารของเขา ในวัตถุดิบที่เราหมัก นะครับ ผมก็จะ พยายามเลี่ยงวัตถุดิบที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาลอย่างเช่นพวกผลไม้ที่เป็นของหวาน นะครับแต่ว่ากลิ่นเขาอาจจะไม่หอมเหมือนที่ยีสต์เขาหมักพอยีสต์กับหมักกับน้ำตาลกับผลไม้ที่เป็นหวานหวาน กลิ่นมันจะหอมมากนะครับ แต่แบคทีเรียถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้พวกน้ำตาลพวกนั้นเนี่ย ก็จะหอมเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับ ในการที่จะทำให้ยีสต์เขาแข็งแรงเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับการที่จะทำให้ แบคทีเรียเขาแข็งแรงเนี่ยผมจะต้องทำการขยายนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมอาจจะหา เรียกอะไรนะ น้ำมะพร้าวนะครับถ้าได้น้ำมะพร้าวเนี่ยจะเป็นอาหารที่สุดยอดของแบคทีเรียเลยนะครับ ผมจะขยายด้วยน้ำมะพร้าวแล้วก็ น้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างข้าวสารนะครับมาขยาย พอขยายไว้เยอะๆสมมุติว่าผมขยายไว้ครึ่งถังนี้ อีกหน่อยผมก็ต้องหาพวก วัตถุดิบทั้งหลายที่ไม่ใช่ ผลไม้ที่เป็นรสหวานนะครับ มาหมักนะครับ เช่นเปลือกมะนาวนะครับ หรือว่าอย่างนี้นี่นะพี่น้อง มะกรูดที่ เขาไม่มีแป้งเขาไม่มีเปลือกแล้วก็ได้ อย่างนี้ก็ยังมีธาตุอาหารอยู่นะครับ แต่ถ้าได้พวกเปลือกมะนาวเปลือก อะไรเนี่ยเปลือกมะนาวนี่จะดีมากเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ ธาตุโพแทสเซียมสูงนะครับ มีธาตุโพแทสเซียมสูง เพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ที่ผมต้องการแบคทีเรียมาหมัก เพราะว่าผมจะใช้หมักพวก เนี่ยแหละครับพวก ที่มีธาตุอาหารอย่างเช่น เปลือกมะนาว เปลือก มะกรูดอย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้อง <coughs> เอาละครับพี่น้อง อัปเดตมา พอเป็นพิธีให้พี่น้องเผื่อพี่น้อง ท่านไหน นะครับที่ยังไม่ได้มี ยังไม่เคยหมักนะครับเผื่อจะหมักตามนะครับ ก็ทดลองดูนะครับตามวิธีนี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็ต้องขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันฝากพี่น้องช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ดูให้จบคลิปก่อนแล้วค่อย กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ รับชมวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ